สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ ประวัติวัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนาราม เดิมวัดเบญจมบพิตรมีชื่อว่าวัดแหลม หรือชื่อวัดไทรทอง ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ พระองค์ได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดเบญจบพิตร อันหมายถึงวัดของเจ้านายห้าพระองค์ ที่ทรงร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดนี้ เจ้านายห้าพระองค์โดยการนำของกรมพระพิพิธโภคภูเบศร พร้อมพระอนุชาและพระคณิษฐารวมอีกสี่พระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สองกับเจ้าจอมมารดาศิลา พระอนุชาและพระคณิษฐาสี่พระองค์ได้แก่หนึ่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิทักษ์เทเวศต้นราชกุลกุญชร สอง พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงภูวเนศนรินทรฤทธิ์ต้นราชกุลทินกร สาม พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอินทนิน และสี่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวง ต่อมาช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์โปรดเกล้าซื้อที่ดินสร้างพระราชวังดุสิตขึ้น ซึ่งที่ดินนั้นมีวัดโบราณอยู่สองวัด พระองค์จึงทรงกระทำผาติกรรมสร้างวัดแห่งใหม่ เพื่อเป็นการทดแทนตามพระราชประเพณี โดยทรงเลือกวัดเบญจมบพิตรเป็นวัดที่ทรงสถาปนาให้เป็นวัดเดียวกัน พระองค์จึงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นผู้ออกแบบสร้างพระอุโบสถ และถาวรวัตถุอื่นๆ พร้อมพระราชทานนามใหม่ว่า วัดเบญจมบพิตร อันหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ห้า และต่อมาพระองค์ได้ถวายที่ดินและขนานนามว่า วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม